สำหรับ PBL ของพี่ป.5 ใน quarter นี้นะคะ ก็ใช้ชื่อหน่วยว่า Science Land สร้างแรงบันดาลใจ ก็จะเป็นเรียนเกี่ยวกับเรื่องแรง การเคลื่อนที่ แล้วก็เครื่องทุ่นแรงต่างๆนะคะ สำหรับแรงแล้วก็การเคลื่อนที่เนี่ยค่ะ มันจะเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเรา เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิต และตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบัน การที่เราสามารถเดินได้อยู่บนโลกนี้โดยที่ไม่ล่องลอยไปไหน นั่นก็เป็นเพราะแรงโน้มถ่วง แล้วก็ต่อมานะคะก็จะมีคนศึกษา แล้วก็อาศัยหลักการของแรงแล้วก็การเคลื่อนที่ มาสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้เราต่างๆ มากมาย อย่างเช่นรถยนต์ หรือแม้แต่ใกล้ๆตัวเราเลย ลูกบิดประตูกรรไกรช้อนส้อมตะเกียบต่างๆ ก็ล้วนเป็นเครื่องทุ่นแรงที่มาจากหลักการของแรงแล้วก็การเคลื่อนที่นะคะ แล้วก็ในสังคมปัจจุบันที่มีการเร่งรีบในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตต่างๆ เครื่องอำนวยความสะดวกเหล่านี้นะคะ จึงเป็นเรื่องที่จำเป็นมาก จึงส่งผลมาถึงปัญหาที่ตามมาก็คือเรื่องของค่าใช้จ่าย เรื่องของค่าแรงต่างๆ แล้วก็ยังส่งผลไปถึงทรัพยากรธรรมชาติด้วย แล้วก็จากปัญหาที่กล่าวมาเนี่ยค่ะ พี่ป.5 ก็เลยสนใจที่จะเรียนเรื่องแรงและการเคลื่อนที่ใน quarter นี้สำหรับเป้าหมาย ที่พี่ๆจะได้เรียนใน quarter นี้นะคะ พี่ๆจะได้เข้าใจแล้วก็เห็น ได้เข้าใจแล้วก็เห็นความเชื่อมโยงของแรงแล้วก็การเคลื่อนที่ทั้งสิ่งที่มีชีวิตแล้วก็สิ่งที่ไม่มีชีวิต แล้วก็เป้าหมายที่ 2 ก็คือเข้าใจเรื่องของแรงและก็การเคลื่อนที่ แล้วก็สามารถสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่ช่วยทุ่นแรงในชีวิตประจำวันเขาได้ สำหรับ quarter นี้คุณครูมีคำถามใหญ่ ๆ ให้พี่ป.5 เลยก็คือ นักเรียนจะเอาชนะแรงดึงดูดและแรงเสียดทานได้อย่างไร อย่างเช่นนะคะคุณครูจะให้โจทย์ว่าพี่ๆจะเคลื่อนย้ายก้อนหินที่อยู่หน้าโรงเรียนมาไว้หน้าเสาธงได้ยังไง ตรงนี้เขาก็จะได้เห็น เรื่องของแรงโน้มถ่วงแล้วก็แรงเสียดทานอย่างแน่นอน แล้วก็จะมีการคิดวางแผนเพื่อที่จะหนีแรงโน้มถ่วง แล้วก็เอาชนะแรงเสียดทานให้ได้ แล้วก็คำถามที่ 2 ก็คือนักเรียนจะสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่ช่วยทุ่นแรงในชีวิตประจำวันเราได้อย่างไร ตรงนี้ก็จะไปสอดรับกับปัญหาก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ ถ้าเขาสามารถสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่ช่วยทุ่นแรงได้ แล้วก็สามารถใช้ได้จริง แล้วก็นี่ก็คือ PBL ของพี่ป.5 ใน quarter ที่ 3 นี้ค่ะ